ทำไมเมืองไทยจึงเป็นสวรรค์ของการฟอกเงิน ก่อนที่คุณจะคิดว่านี่คือการใส่ร้ายประเทศไทย อยากให้เข้าใจพื้นฐานของการซักฟอกก่อน นักซักฟอกมักมองหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อไปนี้ 1. ธุรกิจที่มีเงินสดเยอะๆ หรือ 2. ตรวจสอบต้นทางเงินได้ยาก หรือ 3. สินค้ามีราคาสูงมาก และมักไม่มีราคากลาง แล้วประเทศไทยดียังไง 1. เรายังเป็นสังคมที่เรียกว่าเศรษฐกิจเงินสด เช่น ร้านนวด ร้านอาหาร คาราโอเกะ ตลาดสด ธุรกิจเหล่านี้นิยมรับเงินสด การตรวจสอบรายได้จริงทำได้ยาก ทำให้สวมยอดขายปลอมได้ง่าย เช่น ธุรกิจจริงขายวันละ 100,000 แต่แจ้งว่า 50,000 เพื่อรับเงินผิดกฎหมายเข้าระบบ 2. เรามีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวขนาดใหญ่ และค่อนข้างเสรี เงินสดไหลเข้าอย่างถูกกฎหมายจำนวนมาก ทำให้ตรวจสอบต้นทางการเงินได้ยาก เงินสีเทาจึงมักไปซ่อนตามธุรกิจท่องเที่ยว เช่น คลับ บาร์ โรงแรม สุดท้าย อุตสาหกรรมที่ซื้อขายสินค้าราคาสูงๆในประเทศไทย ถือว่าเราเป็นไม่กี่ประเทศที่มีพร้อมทุกอย่าง ตั้งแต่อสังหาริมทรัพย์ที่แพงเวอร์ๆสิ่งของสะสมที่แพงเวอร์ๆอัญมณีที่แพงเวอร์ๆแหมต้องบอกว่าประเทศเราอุดมสมบูรณ์จริง ๆ